สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม THE PAYAKORN ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่พยากรณ์ดวงชะตาครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคม เป็นช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN และท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคลิปต่อไปด้วยค่ะ อย่างคลิปนี้ขอสักพันไลค์นะคะ การดูดวงเป็นเพียงแนวทางและเป็นเกณฑ์ที่น่าจะเกิดขึ้น อยากให้ผู้ที่มารับฟังปรับใช้ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ รู้ไว้ก่อนจะได้ป้องกันได้ทันนะคะ งั้นมาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ หากท่านใดยังไม่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวท่านเองก็สามารถดูวันเกิดของท่านเทียบกับวันที่อยู่ปกหน้าคลิปได้เลยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะว่าดวงชะตาของชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ สำหรับในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนพฤษภาคมในช่วงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ของชาวราศีพฤษภ การงานของคุณอาจจะเจออุปสรรค เจอความกดดัน แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ในส่วนของการเงินคุณดีขึ้น มีทางเข้าของเงินมากขึ้น เงินเข้าได้หลายทาง ยิ่งคนทำอาชีพหลักและแถมมีอาชีพเสริมด้วยแล้วก็จะมีทางเข้าของเงินเยอะขึ้นเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มในเรื่องงานกันก่อนค่ะ การงานของชาวราศีพฤษภคือดาวราหูตอนนี้กำลังโคจรอยู่ในเรือนภพวินาศเลยทำให้เรื่องงานของคุณช่วงนี้มีความเร่งด่วนกดดัน รวมถึงการทำงานก็มีความแปรปรวนไม่ราบรื่น จะกระทบกับงานประจำที่ทำหลักเป็นพิเศษ ส่วนงานเสริมยังดีค่ะ เพราะพระราหูส่งเสริมในเรื่องของการทำงานเสริมงานออนไลน์งานต่างประเทศ หรือธุรกิจที่ไม่มีหน้าร้าน อันนี้จะมีมุมมองที่เติบโตมากขึ้น ใครที่ในช่วงนี้มีไอเดียทำงานเพิ่มงานเสริมก็จะแนะนำค่ะ เพราะมีเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จที่ดีสำหรับเจ้าชะตา มาถึงเรื่องการเงินนะคะ งานหนักไม่ว่าแต่เรื่องเงินต้องดีไว้ก่อน อันนี้คือช่วงต้นเดือนของชาวราศีพฤษภ ช่วงต้นเดือนคุณมีดาวอังคารกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวประจำตัว เป็นดาวคู่มิตร จะมีคนช่วยอยู่ในตำแหน่งการเงิน จะมีตัวช่วยในเรื่องเงิน คือมีรายรับเข้ามาทันเวลาพอดี คุณจะเจอทางแก้ทางออก รายจ่ายลดลง ถ้าคุณมีงานเสริมก็จะยิ่งมีเงินเพิ่มรายรับเพิ่มเป็นพิเศษ ดาวพระราหูไม่ใช่ให้โทษอย่างเดียวนะคะ แต่สามารถปรับเปลี่ยนให้ได้มุมที่ดีของพระราหูด้วย การดูดวงแบบนี้ชีวิตเราจะได้ปรับไปในหลายๆด้านตามอิทธิพลของดวงดาวที่ส่งให้กับชะตาชีวิตของเราค่ะ เรื่องเสี่ยงดวงโรยเลขก็มีมุมที่ดีขึ้นค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะได้เป็นก้อนใหญ่ ช่วงนี้ก็คือได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานซะมากกว่า มาถึงเรื่องความรักบ้าง คนโสดจะโดดเด่นมีเสน่ห์ เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอังคารเดินเป็นคู่มิตรกัน คนที่กำลังศึกษากันอยู่จะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ เพื่อนอาจจะเปลี่ยนเป็นแฟนได้ เปลี่ยนเป็นช่วงความรักที่มีการเติบโตหรือพัฒนาขึ้น คนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วมีโอกาสสวีทหวานช่วยส่งเสริมกันได้ดีทั้งการงานและการเงินค่ะ ในเรื่องของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง สุขภาพร่างกายในช่วงครึ่งเดือนแรกระวังท้องผูกท้องเสียจากการกินอาหาร สำหรับผู้สูงอายุระวังเพิ่มเรื่องความดันเป็นพิเศษนะคะ เรื่องที่ต้องเตือนสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งเดือนแรกคือระวังมิจฉาชีพค่ะ คุณอาจจะมีเกณฑ์โดนหลอกไม่ว่าตัวคุณหรือคนในครอบครัว เพราะว่าความเสียหายอาจจะกระทบมาถึงตัวคุณได้ มีข้อมูลอะไรก็ต้องฝากบอกกันไว้ ลิงก์แปลกๆ คนแปลกหน้าที่เพิ่งเข้ามาร่วมลงทุนร่วมหุ้น อันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่กำลังศึกษาอยู่ช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดี ส่งผลกับเรื่องเรียนเยอะ ความคิดออกจะมึนๆตีความผิดพลาดต้องใช้ตัวช่วย ยังไงก็หาคนช่วยหรือหาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย อันนี้ก็จะพอช่วยได้ค่ะ สรุปช่วงครึ่งเดือนแรกของชาวราศีพฤษภการเงินดีขึ้นรายจ่ายลดลง และมีตัวช่วยในเรื่องของด้านการเงิน ส่วนการงานยังมีอุปสรรคเป็นเรื่องปกติ เพราะอย่างนั้นตราบใดที่การเงินดีทุกอย่างก็จะดูซอฟต์ลงสู้ๆนะคะ เงินเพิ่มเรื่อยๆค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ รับความเฮงความปังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง THE PAYAKORN เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ